กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดบึงกาฬ ทำดีเพื่อพ่อ เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2565 เวลา 09:30 พันเอกยุทธนามหาวัน รองผอ.รมน.จังหวัดบึงกาฬฝ่ายทหาร มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กอรมน.จังหวัดบึงกาฬ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ภายใต้โครงการกำกับติดตาม ตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ร่วมกับประชาชนจิตอาสา ปลัดอำเภอเซกา ผู้นำท้องถิ่น โดยมีกิจกรรมทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ และปรับปรุงทาสีสนามเด็กเล่น ณ สวนสาธารณะ บ้านโป่งไฮ ตำบลโป่งไฮ อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม